คลิปนี้ woman to woman เคยไหม เวลาที่เธอคบกับใครสักคนคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายเป็นแฟนเธอหรืออะไรก็ตาม หรือว่าเธอแค่รู้จักเขานู่นนี่นั่น แล้วเธออยู่กับคนนี้ไปพักหนึ่ง เธออยู่ในความสัมพันธ์ไปพักหนึ่ง แล้วเธอดันรู้สึกแย่กับตัวเอง เธอรู้สึก drain ร่างกายเธอเดี๋ยวมีตุ่ม เดี๋ยวมีผื่นขึ้น เดี๋ยวมีสิวขึ้น นู่นนี่นั่น อย่างแรกเลยนะคะ สาวๆ ฟังไว้ให้ดีๆ body ของพวกเธอจะ reject ก่อนที่สมองของพวกเธอจะ reject ค่ะ ฟังไว้ดีๆ สวัสดีค่ะ ชื่อลิลลี่นะคะ and welcome to my podcast. Let's continue. เรามาเตือนสติทุกคน มันคือการที่เราแลกเปลี่ยนพลังงานกับใครสักคน It's called energy exchange. เวลาที่เธอกำลังคุยกับใคร นู่นนี่นั่น แล้วเธอไม่ดูดีๆก่อน เธอไม่นู่นนี่นั่นก่อน เธอไปมีอะไรกับเขาหรือว่าเธอไปมีพอสพกับเขา การที่เธอได้มีพอสพกับเขาแล้วมีอะไรสอดใส่เข้าไปในตัวเธอ ซึ่งผู้หญิงเป็นผู้รับ เราคือผู้รับ เข้าใจ feel ป่ะเราคือ receiver feminine energy ก็คือ receiver เราเป็นผู้รับผู้ receiver เพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้ชายคนนั้นสมมุติว่าผู้ชายคนนั้นที่เธอกำลังเดทอยู่หรืออะไรก็ตามอะสาวๆ สมมุติว่าผู้ชายคนนั้นกำลัง carry energy ที่มันเป็นลบ หรือว่าอะไรก็ตามในชีวิตที่มันเป็น depressed state ปมของเขาหรืออะไรก็ตาม แล้วเธอไปเจอกัน แล้วเธอไป mix พลังงานนี้ด้วยกัน เธอจะดูดพลังงานเขามาแล้วผู้ชายจะได้พลังงานเธอไป มีใครเคยเกิดขึ้นไหม ทุกคนต้องเริ่มเชื่อว่าทุกอย่างคือพลังงานแล้ว we are energy exchanging with people เพราะฉะนั้น close your legs นะคะ หุบขาเข้าไว้ The more you don't open your legs, the more you can manifest. เธอสังเกต คนที่ยิ่งไม่ค่อยมี sex หรือว่าคนที่ยิ่งไม่ค่อยมีพอสพเขาจะ create อะไรได้เยอะมาก เพราะว่าตอนที่เธอ create อะไรเธอจะไม่อยากมีพอสพแต่ถ้าเธอมีพอสพมากขึ้น เธอจะ create อะไรไม่ค่อยได้ เคยสังเกตตัวเองไหม เพราะว่ามันคือ sexual energy เวลาที่เธอใช้ sexual energy ของเธอในที่ผิดๆ ในทางผิดๆอ่ะ มันจะทำให้เธอ drain มันจะทำให้เธอรู้สึก drain รู้สึกหลง รู้สึกคิดลบ เพราะว่าเธอกำลัง exchange energy แล้วเธอกำลัง leak energy ของเธอ out เธอกำลังเหมือนแบบ ปล่อยให้ energy เธอรั่วออกไป เธอคิดสภาพตัวเองเป็นสายยาง แล้วน้ำที่มันไหลผ่านมันก็คือ energy ในตัวเธอใช่ปะมันคือพลังงานในตัวเธอ แต่เมื่อเธอมีใครเข้ามาแล้วเธอแบบไปโฟกัสกับคนนู้นบ้างโฟกัสกับคนนี้บ้าง แล้วเขาเจาะรูสายยางเธอไปเรื่อยๆน้ำมันรั่วออกมา เธอลองมองภาพเป็นภาพนั้น มันก็เหมือนพลังงานของเธอที่เวลาเธอไปอะไรกับใครหรืออะไรก็ตาม เธอกำลังรั่วพลังงานนั้นออก แล้วมันรั่วแล้วมันไม่เหลือให้เธอ หรือเธอจะมองเปรียบเป็น น้ำที่เต็มแก้วก็ได้ส่วนแก้วน้ำสองใบ เวลาที่เธอแลกเปลี่ยนพลังงานกับใคร สมมติว่าคนนั้นไม่มีอะไรเลย empty คือแก้วน้ำเขาไม่มีอะไรเลย empty มากๆ ของเธอเต็ม เธอไปเทใส่ให้เขาแล้วเธอเหลืออะไร เธอไม่เหลืออะไร เพราะว่าเธอได้ exchange energy ไป ใครเคยสังเกตตัวเอง เพราะมันถึงเป็นเรื่องสำคัญ แล้วยิ่งเธอ self love ตัวเองมากขึ้น ยิ่งเธอรักตัวเองมากขึ้น เธอจะไม่อยาก เลือกใครก็ไม่รู้เข้ามาในชีวิตของเธอ เธอจะต้องมี standard ให้กับตัวเอง เธอจะต้องรู้ว่า เฮ้ย การที่เราจะต้องเดทกับใคร หรือว่ามีอะไรกับใคร หรือว่าผู้ชายอะไรกับใคร เราต้องระวังตัวแล้วไม่ใช่เลือกอะไรก็ได้ เข้าใจคำนี้ไหม เวลาที่เธอ exchange ไปหรือว่าไม่ได้อะไรกลับมา เธอสูญเสียพลังงาน เธอสูญเสียพลังงานของเธอ แล้วเธอสูญเสียตัวตนเธอ คิดเรื่องนี้ไว้ให้ดีๆ แล้วยิ่งเธอ leak out sexual energy ไปมากขนาดไหน เธอจะยิ่ง manifest ไม่ได้ แล้วเธอจะยิ่ง create อะไรในชีวิตไม่ค่อยได้ เพราะว่า sexual energy เป็นอะไรที่แบบทรงพลังมาก มันเป็น energy ที่ ทรงพลังมาก ลองศึกษาเรื่องพวกนี้ดูทุกคน เพราะว่า sexual energy เนี่ยแหละที่เป็นการเหมือนแบบพลังงานทางเพศของเรา ถ้าสมมุติว่าเราเผลอไปแบบอะไรกับใครนู่นนี่นั่น เราไม่รู้ที่มาที่ไปของเขา สมมุติว่าคนนั้นถือ energy แบบนู่นเนี่ย ไม่รู้ว่า เอ้ย คนนี้มีเมียมากี่คนแล้ว คนนี้มีผู้หญิงมากี่คนแล้ว คนนี้เจออะไรมาบ้างในชีวิต คนนี้เจอปมอะไรในอดีต trauma อะไร เธอยังรู้จักเขาไม่ดีพอ แล้วเธอไป mix energy เท่านั้นแหละ เธอจะได้ karmic ของเขา เธอจะได้ karma ของเขา เพราะว่าเธอจะต้อง exchange energy เธอลองสังเกตขนาดคนที่คบกันนานๆ แล้วอยู่ด้วยกันทุกวันหน้ามันยังเหมือนกันเลย เพราะว่าผู้หญิงอย่างเราอ่ะจะได้ DNA จากผู้ชาย ผู้หญิงของเราก็คือเป็นผู้รับ แล้วเราก็รับสิ่งต่างๆ จากผู้ชาย ฉันอยากจะบอกผู้หญิงทุกคนว่า ผู้ชายออกมาจากมดลูก แล้วผู้ชายจะทำทุกอย่างเพื่อกลับเข้าไปในมดลูกอีกรอบ เข้าใจคำนี้ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นอยากให้สาวๆทุกคน protect energy ของตัวเอง แล้ว protect privacy ของตัวเอง ตั้ง standard เลือกให้มันดีๆว่าเราอยากจะให้ใครมาในนู่นนี่นั่นในชีวิต แล้วถ้าเธอ self love ตัวเอง แล้วถ้าเธอรักตัวเอง เธอจะไม่ open ขาเธอให้ใครง่ายๆ ว่าเธอกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic เธอลองสังเกต pattern ตัวเอง สมมติว่าคนนั้น toxic แล้วเธอไปอยู่กับเขา แล้วจากที่เธอเป็นแบบ อุ๊ย มี energy มีพลังตอนโสดคือรักตัวเองนู่นนี่นั่น แต่ว่าตอนมีแฟนหรือมีผู้ชายปุ๊บ พลังงานนั้นเธอหาย ถ้าพลังงานนั้นเธอหายแสดงว่าเธอกำลังเดทอยู่กับผิดคน เพราะว่าถ้าสมมุติถูกคนหรืออะไรก็ตาม มันจะไม่ทำให้เธอเสียตัวตนของเธอไป แต่ถ้าสมมุติว่าเธออยู่กับเขาคบกับเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบดึงความดีเราไปตลอดเลยว่ะเขาดึงพลังงานเขาดึง energy ไปตลอดเลยทำไมเรามานั่งคิดลบหลังจากกลับมาจากเขาทำไมเรารู้สึก drain หลังจากที่อยู่กับเขา พวกนี้เป็น signs และคำเตือนให้พวกเธอ พวกนี้มันจะเป็น signs อัตโนมัติว่า body เธอกำลัง reject ว่าอะไรสักอย่างกำลังแบบไม่แน่ไม่นอน เพราะฉะนั้นลองสังเกตแล้วก็รับรู้ถึงอะไรต่างๆ แล้วยิ่งถ้าพวกเธอกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic และออกมาไม่ได้ อย่างแรกเลยเคลียร์ตัวเองเลยเธอมีปมอะไรในใจ ที่มันกำลังดึงดูดสิ่ง toxic นั้น เธอรู้สึกอบอุ่น อบอุ่นอะไรกับสิ่งที่มัน toxic อยู่ เธอลองถามตัวเองดูแล้วกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแป๊บนึง กลับมาหาตัวเองแป๊บนึง แล้วก็แบบ เราอยากจะมีความสัมพันธ์นี้ไปต่อเหรอ สมมุติว่าเธอมีเวลาอีกแค่3 เดือน ที่เธอจะทำอะไรก็ได้3 เดือนนี้ที่เธอจะทำอะไรก็ได้ แล้วเธอต้องมีความสุขให้มากที่สุดใน3 เดือน เธอจะเลือกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic ไหม เธอลองถามตัวเองดู บางทีเราต้องปล่อยสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเราเพื่อให้สิ่งใหม่ๆ และสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา เธออย่าไปคิดได้ป่ะว่า เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้นะ แบบถ้าเราเลิกกับเขาไปเราจะเสียใจมาก เขาแบบเรารักเขามาก เราอยากให้เขากลับมาในชีวิต Hello สาวตื่น ผู้ชายมันมีเป็นกี่ร้อยล้านคนบนโลกใบนี้ เธอไม่จำเป็นต้องไปจมปักกับผู้ชายคนเดียวที่มันไม่ได้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นตื่นได้แล้วค่ะ เธอต้องคิดนอกกรอบได้แล้ว มันถึงเวลาที่เธอ feel เหมือนแบบหุยไม่ได้นะ แบบอุ้ยเขารักตัวเองมากเลย ถ้าสมมติว่าตัวเองไม่บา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 อุ้ยเขาจะตาย ถ้าเขาไม่มีตัวเองเขาจะตาย เป็นใครอะเกิดมาก็เกิดมาคนเดียว ตายก็ต้องตายคนเดียว แล้วเธอจะมาแบบอะไร มาจมปักมาผูกมัดกับผู้ชายแค่คนคนเดียวเหรอ ฮัลโหล โลกมันกว้างมาก เธอคิดใหม่ People will come and go in your life, but the only person you would have in the end of the day is you. ผู้คนจะเข้ามาในชีวิตเราแล้วก็ออกไปเสมอ เข้ามาเพื่อเป็นบทเรียน ความสัมพันธ์นั้นที่เกิดขึ้นกับเธออะที่มัน toxic ที่มันทำร้ายจิตใจเธอที่มันทำให้เธอเจ็บปวด มันคือบทเรียน มันคือของขวัญที่ดีที่สุด มันคือบทเรียนให้เธอ มันคือบทเรียนให้เธอกลับมารักตัวเอง ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเธอไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ดีหรือแย่ มันคือบทเรียนและของขวัญที่จะทำให้เธอรู้แล้วให้เธอกลับมารักกับตัวเอง ทุกๆครั้งที่เธอเจ็บปวด ที่เธอไม่ได้รับความรักจากใคร ที่เธอกำลังโหยหาความรักอยู่ มันเป็นสัญญาณที่ให้เธอกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วกลับมารักตัวเอง แล้วกลับมาโฟกัสกับตัวเอง การที่เธอกำลังโหยหาความรัก จากคนอื่นน่ะ เพราะเธอไม่มีในตัวเอง แล้วเธอคิดว่าคนอื่นเขาจะเติมช่องโหว่นั้นให้เธอได้หรอ ตื่นค่ะ ไม่ได้ ถ้าเธอยังไม่รักตัวเองมันก็ไม่มีใครรักเธอ เข้าใจ feel ไหม ฉันต้องพูดกี่รอบ เพราะฉะนั้นตื่นค่ะสาวๆ ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้รักเธอ ก็กลับมารักตัวเอง กลับมาหาตัวเองเสมอ เธอต้องเลือกตัวเองเสมอ เธอต้องรักตัวเองเสมอ เธอจะมานั่งรอ นู่นนี่นั่นไม่ ฉันจะรอเธอนะ แบบอยากให้เขากลับมามากเลยค่ะ เสียดายเขา เธอยังไม่เจอผู้คนในชีวิตที่ ดีกว่านี้เลย เธอยังไม่ได้เห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คบกับคนอื่นเลย เธอไม่ได้เห็นเวอร์ชั่นตัวเองที่มีความสุขแล้วหลั่นล้าเลย ดีกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic เพราะฉะนั้นสาวตื่นค่ะ ตื่นแล้วกลับมาที่ตัวเอง กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเอง ทุกครั้งที่เราทำผิดพลาด หรือที่พวกเธอคิดว่า เธอทำผิดพลาดในชีวิต หรืออะไรก็ตามมันเป็นบทเรียนที่จะสอนเราได้ดีที่สุด เพราะว่าอะไร ถ้าเธอไม่ทำผิดพลาด เธอจะได้บทเรียนต่างๆไหม ถ้าเธอไม่ทำผิดพลาด ถ้าเธอไม่เจ็บปวดจากความรัก ถ้าเธอไม่โดนอกหัก ถ้าเธอไม่โดนนอกใจ เธอจะรู้ได้ไงเรื่องการรักตัวเอง เธอจะเรียนรู้ได้ไงว่าฉันควรกลับมารักตัวเอง เพราะฉะนั้นเธอควรขอบคุณบทเรียนพวกนั้นที่มันเกิดขึ้นกับเธอ เพราะว่ามันทำให้เรากลับมาหาตัวเอง มันทำให้เราไม่ว่าจะเจอเรื่องแย่ๆอะไร เราต้องกลับมาอยู่กับตัวเรา แล้ว กลับมาตั้งหลักกับตัวเอง กลับมารักตัวเอง แล้วยิ่งเธอเจอสิ่งแย่ๆแย่ๆแย่ๆเธอก็ยิ่งกลับมาหาตัวเอง แล้วยิ่งรักตัวเอง ชีวิตมันคือทุกอย่างมันคือบทเรียน ชีวิตมันคือเกมเกมหนึ่งชีวิตมันคือบทเรียนที่เธอต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็หันกลับมารักตัวเองเรื่อยๆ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 อย่างนี้ เธอเริ่มรักตัวเอง แล้วพัฒนาตัวเอง แล้วเยียวยาตัวเองอ่ะ นั่นคือกุญแจสำคัญในการใช้ชีวิต ถ้าเธอกลับมารักตัวเอง ถ้าเธอกลับมาดูแลตัวเอง ถ้าเธอกลับมาโฟกัสตัวกับตัวเองอ่ะ ฉันสัญญาเลยเธอจะไม่ต้องมานั่งเยียวยาสภาพจิตใจอีก เธอจะไม่ต้องมานั่งเศร้าอีก เพราะเธอจะรับรู้แล้วว่าฉันต้องตอบสนองกับสถานการณ์แต่ละอย่างยังไง ฉันต้อง react ยังไง ฉันต้องรู้สึกยังไง เพราะว่าการเยียวยามันถึงสำคัญมาก ถ้าเธอไม่เยียวยา เธอก็จะดึงดูดอะไรเดิมๆเข้ามาในชีวิต ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วไม่ตื่นสักที แล้วคิดแต่อะไรเดิมๆ แล้วก็ดึงแต่อย่างนั้น ดึงแต่สิ่งเดิมๆเข้ามาในชีวิต แต่แบบ เฮ้ยไม่เอา ฉันอยากได้สิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนั้น แต่ทำตัวเหมือนเดิม เธอจะได้สิ่งใหม่ๆไหม ก็ไม่ เพราะฉะนั้นทุกคนหันกลับมาดูแลตัวเอง หันกลับมารักตัวเองได้แล้ว เธอมีคุณค่า พวกเธอมีคุณค่ามากจนกระทั่งเธอไม่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่า ทุกอย่างในชีวิตมันเป็น pattern ที่มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว ทุกๆบทเรียน ทุกๆความผิดพลาด มันคือ pattern ในชีวิตพวกเธอที่มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นบางทีปล่อยวางก็ได้ ปล่อยวางบ้างก็ได้ แล้วแค่เชื่อมั่นในเส้นทางของชีวิตว่าเดี๋ยวเราก็เจออะไรดีๆ แล้วเราก็จะเจออะไรดีๆจริงๆ ถ้าเราปล่อยสิ่งที่มันไม่ใช่ออกไปในชีวิต อีกเรื่องก็คือชีวิตไม่ใช่การหาคนที่ใช่ แต่การที่เราเป็นคนที่ใช่ ไอ้ความรักที่พวกเธอกำลังหากัน นอกตัวเธอมันอยู่ในตัวเธอหมด เพราะฉะนั้นเติมแก้วของตัวเองให้เต็ม แล้วถ้าเธอจะไปมีใครหลังจากที่เธอเติมแก้วของตัวเองให้เต็มแล้วอ่ะ เธอก็จะมีความสุขและรับรู้อะไรได้มากๆขึ้น